อัศวินที่แข็งแกร่งอย่างผมต้องกลายเป็นโลลิซะงั้นในตอนที่สี่
ถ้างั้นเรามาประลองกันสักหน่อย คุณคิดว่ายังไงครับ
โทษที ผมไม่สนใจ ประลองกันในฐานะอัศวิน ไม่สิ เราไม่มีคุณสมบัติจะประลองกันกับเขาได้ เราได้สูญเสียมันไปนานแล้ว ก็ตัดภาพมานะครับ จะอยู่ที่เขตสกาเลตบัตหนึ่งปีก่อนนะครับ หลังจากแพ้สงครามในครั้งนั้น เราถูกราชินีสกาเลตเปลี่ยนให้กลายเป็นแวมไพร์ หน้าตา เสียง นิสัย และความคิดความอ่านของเราเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เพื่อทำให้เรายอมรับความเป็นจริง ลิเลียเปลี่ยนแปลงเราตั้งแต่ภายนอกยันภายใน คลาสเรียนต่างๆถูกสร้างขึ้นมาเพื่อล้างสมองของเรา ให้กลายเป็นเจ้าหญิงที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาจับจ้องเรา ทั้งร่างกายและความคิดของเราถูกควบคุมไว้ เหมือนดั่งท้องฟ้าที่มีก้อนเมฆสีเลือดปกคลุม ไม่มีแสงสว่างเล็ดลอดผ่านมาได้ เรารู้สึกขยะแขยงทุกครั้งที่เห็นตัวเอง ไม่ ฉันไม่ต้องการมีชีวิตแบบนี้ ฉันต้องหนี เพื่อให้ได้รับความไว้วางใจจากลิเลีย เราจึงทำหน้าที่นำทัพการต่อสู้เพื่อขยายอาณาเขต เราละทิ้งฟางเส้นสุดท้ายในการเป็นมนุษย์ของตัวเอง ดื่มเลือดเข้าไปเพื่อความอยู่รอด อึก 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 เสียงดื่มเลือดนะครับ นำทัพแวมไพร์ออกจากปราสาทสกาเลตบัต มุ่งหน้าสู่สงครามทางเหนือ การฆ่าคืออาวุธที่ดีที่สุดสำหรับการปกปิดตัวตนของเรา เราหลอกทุกคนได้สำเร็จ และหลบหนีออกมาจากการควบคุมของแวมไพร์ได้ แต่ตอนนี้มีแค่เราในความคิด เป็นแค่เงา ช็อตนี้มันได้นะครับ ก็เลยเติมเอาเอง เราได้กลายเป็นปีศาจอย่างสมบูรณ์ และไม่มีคุณสมบัติที่จะถูกเรียกว่าอัศวินอีกต่อไป โอ้โห ไปอ่านกันเอาเองได้ไหมครับเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้น แมนด้าก็เคยได้รับความชี้แนะจากเรา เขาต้องคุ้นเคยกับวิธีดาบของเราเป็นอย่างดี ประลองกับเขาไป ก็มีแต่จะทำให้เขาเอะใจเปล่าๆ ตัวเราเองในฐานะอัศวินได้ตายไปแล้ว จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการประลองกับเขา ขอโทษที พอดีว่าผมมีธุระที่ต้องไปทำอยู่นะครับ
คิดจะหนีเหรอ ไม่ปล่อยไปหรอกนะ งั้นก็ต้องขอเสียมารยาทด้วยครับ ชิ มันหลบได้ เอานี่ไปกิน ยา
ไม่ได้แดกกูหรอก
น้อย ขนาดใส่ชุดเถอะทะที่หนักขนาดนั้น แต่กลับไม่ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวเลย ดี ไม่ได้เจอคู่ต่อสู้ที่ดีแบบนี้มานานแล้ว
ช่วยไม่ได้ ถึงยังไงก็ต้องสู้สินะ
หืม รับนี่ไปสิ เอาไป นั่นคืออาวุธของคุณ
ไม่จำเป็น กับคุณน่ะ แค่นี้ก็พอแล้วล่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตอนที่สี่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย